สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากบริษัท Nexus Property Marketing ค่ะต่ายกัญสยาสิริโชคมงคลชัยค่ะ วันนี้ต่ายก็พามาชมบ้านสวยๆกันอีกแล้วนะคะ แต่ใน EP นี้มีความพิเศษกว่า EP อื่นๆค่ะ เพราะว่าต่ายได้มีผู้เชี่ยวชาญในส่วนของการวิเคราะห์ตลาดนะคะ ของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ คุณนรินทร์รัตน์เจริญสุพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Nexus Property Marketing ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ้ว
สวัสดีค่ะต่ายยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่แจวก็วันนี้นะคะวันนี้พี่แจวมาทั้งทีต่ายก็เลยมีคำถามค่ะเกี่ยวกับการเลือกซื้อบ้านค่ะพี่แจวเผื่อว่าเป็นไอเดียให้กับลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคที่ต้องการหาบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองตอนนี้นะคะว่าเขาจะมีการเลือกบ้านยังไงให้ตรงกับไลฟ์สไตล์และความต้องการของลูกค้ามากที่สุดค่ะพี่แจว
ค่ะ
ค่ะงั้นเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะพี่แจวคำถามแรกค่ะการเทียบเกณฑ์หรือการบัญญัติคำว่าบ้าน luxury พี่แจ้วคิดว่าเรามีการแบ่ง segment ยังไงบ้างคะพี่แจว
ค่ะก็สำหรับบ้าน Luxury เนี่ยนะคะพี่แบ่งออกเป็น3 segment หลักๆนะคะ
ค่ะ
segment แรกเนี่ยเราก็เรียกบ้าน Luxury เลยเนี่ยราคามันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 20 จนถึงประมาณ 50 ล้าน แล้วก็ segment ต่อไปเนี่ยจะเป็น Super Luxury นะคะก็จะราคาตั้งแต่
ค่ะ
50 จนถึง 80 ล้าน แล้วก็ segment ที่แพงที่สุดเนี่ยคือของที่ราคา 80 ล้านขึ้นไปเราเรียกว่าUltra Luxury กันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยหลักๆเนี่ย factor ที่แบ่งความ Luxury ของมันคือเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของทำเลด้วยค่ะ
อ๋อค่ะพี่แจวและในคำถามต่อไปค่ะวิธีเลือกขนาดบ้านให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป็นมีวิธีไหนบ้างคะพี่แจว
ค่ะ คือนอกจากเรื่องของ budget ที่เมื่อกี้พูดถึงแล้วนะคะ เราก็คงจะต้องเลือกกันว่าบ้านเนี่ยเรามีใครอยู่บ้างนะคะ เราเป็นครอบครัวขยายที่มี3 generation มีตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ลูก หรือว่าเป็นบ้านที่อาจจะเป็นแค่2 generation คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก หรือว่าเป็นบ้านที่อาจจะเรียกว่าเป็น young couple เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการหรือว่าฟังก์ชันบ้านในแต่ละ generation ในแต่ละแบบนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างกัน ถ้าเป็นบ้านที่มีผู้ใหญ่อยู่เนี่ยแน่นอนนะคะห้องสำหรับผู้ใหญ่ห้องที่มี wheelchair access ได้หรือว่ามีลิฟต์เนี่ยมีความจำเป็น แต่ถ้าเป็นห้องเด็กเล็กเนี่ย space อย่างเช่น space ที่เอาไว้สำหรับดูแลเด็กตอนกลางวันนะคะอันนั้นเป็นห้องเด็กเนี่ยก็มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงที่ว่าบ้านเนี่ยใครอยู่บ้างก่อนเราถึงจะตอบได้ว่าโอเคอะไรคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วพี่แจ้วมองว่าทำเลไหนตอนนี้ที่น่าจับตามองมากที่สุดคะ
ค่ะถ้าพูดถึงบ้าน Luxury แล้วเนี่ยทำเลเนี่ยเริ่มต้นจากสุขุมวิทเลยซึ่งตอนนี้ถามว่าหาที่ดินได้ไหมอาจจะยากมากๆมันก็เลยขยับออกมานิดนึงเป็นในส่วนของเอกมัยรามอินทราซึ่งพี่มองว่าเอกมัยรามอินทราเนี่ยเป็นทำเลที่ Popular มากสำหรับบ้าน Luxury นะคะ นอกจากเอกมัยรามอินทราแล้วเนี่ยพี่มองว่าทำเลที่2ที่น่าสนใจนะคะก็จะเป็นในส่วนของพหลโยธิน เพราะว่าพหลโยธินเองเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นชุมชนเก่านะคะที่มีบ้านคนมีสตังค์อยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวๆนั้นก็จะมีการขยายครอบครัวทำเลพหลโยธินก็เป็นอีกทำเลหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำเลที่3ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของพระราม3สาทรเพราะว่าใกล้แหล่งงานอยู่ใน CBD นะคะการที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆกับแหล่งงานอยู่ใน CBD เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สะดวกสบายสำหรับผู้บริโภคตรงนั้นด้วยนะคะก็จะเป็น 3ทำเลหลักค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะในคำถามต่อไปค่ะพี่แจ้วคะฟังก์ชันบ้านไหนบ้างคะที่ขาดไม่ได้เลยในตอนนี้ค่ะพี่แจ้ว
ค่ะสำหรับฟังก์ชันบ้านที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับบ้าน Luxury นะคะ apart จากห้องนอนห้อง living นะคะห้องน้ำพวกนี้ที่เป็น แสดงให้เห็นถึงความ Luxury แล้วเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันอย่างเช่นห้อง closet หรือว่า walk-in closet หรือว่าห้อง storage นะคะที่คุณผู้หญิงเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องเก็บของค่อนข้างเยอะถ้าเป็นบ้าน Luxury จริงๆเนี่ยจะให้ความสำคัญกับตัว walk-in closet พวกนี้ค่อนข้างมากอันนั้นอันที่1นะคะอันที่2ก็ยังอยู่ในส่วนของผู้หญิงอยู่ดีนะคะผู้หญิงเนี่ย ชอบที่จะมีครัวที่มีคุณภาพนะคะการทำกับข้าวกลายเป็น
ค่ะ
hobby ที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงในปัจจุบันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครัวที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะสมเตาอบที่ดีนะคะตู้เย็นที่เก็บอุณหภูมิได้เหมาะสมนะคะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากนั่นคืออันที่2และส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของคุณผู้ชายมากขึ้นนะคะในเรื่องของห้องที่เป็นห้อง hobby ต่างๆหรือว่าห้อง collection room นะคะคุณผู้ชายจะมีเก็บรถนะคะหรือว่า
ค่ะ
ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะคะบางครั้งเนี่ยห้องที่เก็บรถหรือเก็บมอเตอร์ไซค์พวกนี้ติดแอร์ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกห้อง
ค่ะ
hobby ต่างๆหรือ collection room ต่างๆเนี่ยก็มีความสำคัญมากขึ้นสำหรับ บ้าน Luxury เป็นฟังก์ชันที่สำคัญค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วพื้นที่สีเขียวอะค่ะพี่เจ้าภายในตัวบ้านคือกับการอยู่อาศัยมีสิ่งเป็นว่าเป็นสิ่งจำเป็นไหมคะสำหรับบ้าน Luxury อะค่ะ
จริงๆพื้นที่สีเขียวเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่ว่าบ้านLuxury หรือไม่ Luxury เนี่ยก็มีความสำคัญนะคะกระถางต้นไม้1กระถางเนี่ยก็ทำให้บ้านสดชื่นขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าสำคัญมากนะคะพื้นที่สีเขียวอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะมองไปข้างหลังจะเห็นได้ว่าเรามีสวนมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวซึ่งมีความจำเป็นมากทำให้บ้าน Luxury เนี่ยให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบ้านมากขึ้นค่ะ ค่อนข้างสำคัญมากเลยล่ะอืม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ถามต่อไปนะคะคือถ้าเราเป็นคนที่ชอบสังสรรค์เงี้ยค่ะหรือว่าชอบปาร์ตีฟังก์ชันบ้านไหนบ้างที่ตอบโจทย์ค่ะ
อืม ค่ะสำหรับฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะก็อย่างเช่น Poolside Terrace ที่สามารถ connect กับ Living Room แล้วก็ห้อง Dining ได้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากหรือว่าห้อง Wine Bar ห้อง Cigar Bar พวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ค่ะ ประมาณนั้น
ค่ะปาร์ตี้ไปแล้วค่ะก็คืออย่างถ้าเราอยากจะเปลี่ยนในส่วนของตัวบ้านให้เป็นโฮมออฟฟิศส่วนตัวค่ะตอบรูปแบบการทำงานแบบ work from home นะคะคิดว่าฟังก์ชันไหนบ้างที่ควรจะมีในบ้านคะ
ค่ะสำหรับบ้านสมัยนี้นะคะหรือว่าเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้ดีกว่าการที่ทำงานอยู่บ้านหรือว่าทำงานอิสระเนี่ยมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันที่เป็นห้องทำงานของคุณพ่อห้อง trade room นะคะสตูดิโอทำงานของคุณแม่ต่างคนต่างควรจะต้องมีห้องของตัวเองเพื่อที่จะทำงานได้ไม่สามารถจะทำงานอยู่ในห้องทำงานห้องเดียวกันได้นะคะนอกจากห้องทำงานที่สำหรับ work from home ตรงนี้แล้วเนี่ยสำหรับลูกก็มีความสำคัญนะคะลูกเรียนออนไลน์มากขึ้น ลูกเรียนพิเศษอยู่กับบ้านมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของลูกก็จะต้องมี space private ที่สามารถที่จะ work from home ได้เช่นเดียวกันค่ะอันนั้นก็เป็นฟังก์ชันที่สำคัญ
ค่ะแล้วตอนนี้แต่ว่าบ้านที่ทุกคนกำลังมองเหมือนกันค่ะก็คือเป็นบ้านแบบไหนคะที่เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะพี่มองว่าครอบครัวที่มีผู้สูงอายุเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ชั้นล่างเสมอไปเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยมันเป็นชั้นที่เรียกว่าเรามีแขกไปใครมานะคะก็ยังไม่ใช่ชั้นที่ private จริงๆการมีลิฟต์เนี่ยเราสามารถที่จะเชิญคุณพ่อคุณแม่เนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้น2ได้มี space ที่กว้างขึ้นนะคะมีระเบียงที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็อาจจะมี nursery ที่ดูแลได้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่มีลิฟต์นะคะแล้วก็ wheelchair access ได้แล้วก็สามารถที่จะชวนเชิญให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้น2ได้เนี่ยพี่ว่าน่าสนใจ
ใช่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับ ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงในการเลือกซื้อบ้านในยุคใหม่อะค่ะเรียกว่ายุค New Normal อะค่ะมีสิ่งสำคัญอะไรบ้างคะ
อือฮึ คือพี่มองว่าอันแรกเนี่ยคือเรื่องของ privacy นะคะ privacy ที่พูดถึงเนี่ยทั้ง privacy ภายในครอบครัวแล้วก็ privacy ของบุคคลนะคะ privacy ในครอบครัวคือว่าครอบครัวอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะไม่อยากจะมองได้ connect กับคนรอบๆมากนักนะคะอาจจะต้องมี privacy ของตัวเองนอกจาก
ค่ะ
privacy ของตัวเองแล้วเนี่ยยังต้องมี privacy สำหรับแต่ละคนในบ้านด้วยลูกก็จะต้องมี space ของตัวเองที่สามารถเรียนหนังสือทำงานหรือว่าเล่นดนตรีอยู่ใน space ของตัวเองได้โดยที่ไม่กวนคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานในบ้านมากขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะต้องมี
ค่ะ
space ที่แยกกันคุณแม่สมมติคุณแม่ชอบทำขนมอย่างเงี้ยอาจจะต้องมี space ที่เป็น studio kitchen ที่สามารถให้คุณแม่ ทำขนมหรือว่า ทำอาหารโดยที่ไม่รบกวนคุณพ่อที่นั่งเทรดหุ้นอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ค่ะ
privacy เนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับบ้านที่เป็นฟังก์ชันใน New Normal นะคะอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่อยากจะแนะนำเลยคือเรื่องของความสะอาดความสะอาดที่พูดถึงเนี่ยหมายความถึงว่า เนื่องจากว่า ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีโควิดค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ความสะอาดเวลาที่เรากลับมาถึงบ้านเนี่ยมีความสำคัญมาก เช่น เราอาจจะแนะนำฟังก์ชันที่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่หน้าบ้านเลยนะคะก่อนที่จะเข้าบ้าน
ค่ะ
มีอ่างล้างมือ มีห้องน้ำที่สามารถจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออาบน้ำได้ก่อนที่จะเข้ามาในตัวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวบ้านเองเนี่ยก็จะมีความสะอาดแล้วก็เรียกว่า hygiene ที่สุดเลยค่ะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วมีคำถามหนึ่งค่ะก็คือเลือกบ้านเท่ากับเลือกสังคมอะค่ะเป็นคำนิยามที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าบ้านในสไตล์ที่แตกต่างกันเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงรสนิยมของคนซื้อที่แตกต่างกันนะคะ คนซื้อที่ชอบซื้อบ้านสไตล์Modern Luxury ก็จะเป็นคนซื้อที่มี character คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็ตอบได้เลยว่าเราจะเลือกสังคมที่ มีคนมีความชอบคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็เป็นเรื่องของราคาที่คิดว่าในระดับราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยก็คงจะไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกบ้านเนี่ยก็เท่ากับการเลือกสังคมที่อยู่ในกลุ่มก้อนที่คล้ายๆกันค่ะ
ค่ะพี่แจ้วอยากให้พี่แจ้วอะค่ะช่วยสรุปฟังก์ชันนะคะต่างๆที่ต้องมีในบ้าน Luxury อีกครั้งหนึ่งให้ต่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เริ่มจากอันแรกเลยคือเรื่องของครัวนะคะพี่มองว่าครัวเนี่ยครัวดีๆที่เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านที่เอาไว้ทำกับข้าวแล้วก็ทำขนมแล้วก็แม้แต่แม่ครัวเองที่ทำครัวได้ทำอาหารได้อย่างเหมาะสมจริงๆเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเป็นอันแรกนะคะอันที่2เนี่ยคือเรื่องของ closet แล้วก็ storage walk-in closet ที่สามารถเก็บของให้กับ คุณแม่หรือว่ากระเป๋าเดินทางนะคะหรือ storage ต่างๆที่เก็บของได้เพียงพอเนี่ยสำคัญมากนะคะส่วนที่3เนี่ยเป็นเรื่องของห้อง hobby แล้วก็ห้อง collection room ต่างๆนะคะที่สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์หรือว่างานอดิเรกของผู้อยู่อาศัยได้จริงๆอันนั้นสำคัญมากนะคะส่วนที่4เนี่ยเป็นเรื่องของพื้นที่สีเขียว green area ไม่มากก็น้อยนะคะต้องมีอยู่ในบ้านนะคะสำหรับส่วนที่5เนี่ยคือเรื่องของลิฟต์ที่มองว่าลิฟต์เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตสำหรับบ้าน Luxury ในเมืองที่อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมี3ชั้นนะคะในที่สุดเนี่ยขึ้นชั้น3เนี่ยพอเราอายุมากขึ้นมันก็จะเริ่มแบบเหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีลิฟต์น่าจะดีกว่านะคะสำหรับอันที่5เนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
guest หรือว่า guest lounge หรือว่าในส่วนของarea ที่สามารถต้อนรับแขกได้นะคะไม่ว่าคุณจะชอบปาร์ตี้หรือว่าเชิญเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน guest lounge ต่างๆที่สามารถ connect พื้นที่ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้ค่ะได้เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะคะส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของworking space นะคะในส่วนของการspace สำหรับการทำงานสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเรื่องของ clean area นะคะเรื่องของพื้นที่สะอาดที่ สามารถที่จะทำความสะอาดตัวเองนะคะหรือว่าทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือปัจจัยสำคัญหรือว่าฟังก์ชันที่สำคัญในการมีบ้านที่เป็นบ้าน Luxury ในปัจจุบันค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการ VEVA PRIVA เอกมัยรามอินทราค่ะอยากให้พี่แจ้วพูดถึงโครงการ VEVA PRIVA ว่าน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ค่ะแล้วก็สำหรับโครงการ VEVA PRIVA เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยคือเรื่องของทำเลนะคะทำเลเนี่ยอยู่บนถนนเอกมัยรามอินทรานะคะเข้าซอยมานิดเดียวเองนะคะทำเลเอกมัยรามอินทราเนี่ยเป็นทำเลที่ connect กับสุขุมวิทเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนเดินทางเข้าเมืองเข้าเอกมัยเข้าสุขุมวิทเนี่ยแค่10นาทีเท่านั้นเองนอกจากนั้นเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยก็มีทั้งโรงเรียนอินเตอร์มีห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็น CDC หรือว่า Central Eastville นะคะอันนั้นอันแรกคือเรื่องของทำเล location อันที่2คือเรื่องของตัวบ้านเองเนี่ยตัวบ้านเองเนี่ยฟังก์ชันบ้านนะคะ5ห้องนอน7ห้องน้ำเนี่ยเรียกว่าครบพร้อมสำหรับครอบครัวใหญ่เลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบ้านหลังใหญ่ประมาณ670ตารางเมตรบนพื้นที่100ตารางวาใกล้เมืองขนาดนี้เนี่ยหาไม่ได้แน่ๆนะคะนั่นคือข้อ2ข้อดีของ VEVA PRIVA นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของครัวนะคะเรื่องของ Pantry ที่ก็ยังคงย้ำอยู่เสมอค่ะว่าครัว Pantry ของโครงการต่างๆที่เป็น Luxury เนี่ยมีความสำคัญสำหรับที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Pantry ฝรั่งนะคะที่ใช้ Pocket Hole หรือว่าเป็นครัวไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ครบเหมาะสมแล้วก็เพียงพอสำหรับผู้อยู่อาศัยจริงค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของพี่ส่วนตัวของพี่แจ้วอะค่ะพี่แจ้วว่าชอบห้องไหนมากที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตในวันสบายๆของครอบครัวที่นี่อะค่ะพี่แจ้ว
ค่ะสำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ว่าที่เรานั่งอยู่ห้อง living room เนี่ยเป็นห้องที่สบายที่สุดแล้วเพราะว่า living room เนี่ย connect กับครัวด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของห้องทานข้าวนะคะแล้วก็ข้างๆก็เป็นสระว่ายน้ำเลยเรียกว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยใช้ชีวิตกันได้ทั้งวันเลยส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่พี่รู้สึกว่าเป็นส่วนที่ฟังก์ชันลงตัวแล้วก็เหมาะสมที่สุดเลยนะคะแล้วก็อีกห้องหนึ่งที่พี่ชอบเนี่ยจะเป็นห้องทำงานด้านบนซึ่งห้องทำงานด้านบนเนี่ย connect กับห้องนอนนะคะแล้วก็มีสวนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเรามีคุณผู้ใหญ่อยู่ข้างบนเนี่ยห้องข้างบนเนี่ยก็เหมาะกับคุณผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่มีห้องทำงานอาจจะนั่งมีห้องนั่งเล่นได้แล้วก็มีสวนส่วนตัวได้ด้วยนะคะเป็น2ห้องหลักๆที่พี่ชอบมากสำหรับโครงการนี้เลยค่ะ
ค่ะอยากจะให้พี่แจ้วอะค่ะช่วยสรุปความคุ้มค่าของโครงการนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะความคุ้มค่าหรือว่าจุดที่พี่มองว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็มีความแตกต่างจริงๆอันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของความ Privacy นะคะเรามีแค่7ยูนิตเท่านั้นเองนะคะเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะคะที่มีมากถึง670ตารางเมตรนะคะเรื่องของทำเลที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะในส่วนของฟังก์ชันนะคะที่เรียกว่าครบแล้วก็สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะสำหรับ
ค่ะ
VEVA PRIVA ค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณพี่แจ้วมากๆเลยนะคะที่มาให้ไอเดียในการเลือกซื้อบ้าน Luxury ในวันนี้นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ้วสำหรับข้อมูลต่างๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้ให้ข้อมูลกันอีกในอนาคตนะคะ
ค่ะ ขอฝากโครงการ VEVA PRIVA เอกมัยรามอินทราไว้ด้วยนะคะ โครงการนี้เริ่มต้นเพียง 62 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญแต่ขออนุญาตฝากแคมเปญพิเศษ Nexus Luxury House Grand Sale ที่รวบรวมบ้านเดี่ยวมากกว่า 20 โครงการมาไว้ในที่นี้ที่เดียวเลยค่ะ ราคาพิเศษนี้เฉพาะลูกค้า Nexus เท่านั้นนะคะ วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ ยังไงวันนี้ตายขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Nexus Property Thailand Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ